ทีนี้ใน <coughs> ปัจจุบันครับ ปัจจุบัน สายใยแก้วนำแสงเนี่ยมันจะถูกต่อ มาเป็นระบบสื่อสารเราเรียกว่าเป็นโครงข่ายใยแก้วนำแสงครับ ฉะนั้น ปกติเวลาเรา มีโครงข่ายใยแก้วนำแสง ตัวแปรอันหนึ่งที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ในบอก สมรรถนะของโครงข่ายได้ก็คืออัตราการส่งข้อมูล หรือมีเราเรียกว่า bit rate ครับ ฉะนั้น ในปัจจุบันเนี้ยโครงข่าย ใยแก้วนำแสงที่เรารู้จักในปัจจุบัน มันก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันก็คือโครงข่าย SONET กับโครงข่ายแบบ SDH ครับ SONET ก็คือ Synchronous Optical Network หรือ ตัว SDH ก็คือ Synchronous Digital Hierarchy ก็คือมันเป็นระบบ ที่เป็นมาตรฐานทั่วโลกที่จะนำมาใช้ในการส่งข้อมูลครับ ปัจจุบันมันจะมีอยู่หลายมาตรฐานนะครับ ก็คือมีทั้งญี่ปุ่นยุโรป แต่เดี๋ยวลองมาดูแต่ละมาตรฐานว่ามันมีข้อแตกต่างกันยังไง ส่วนรูปแบบในการ multiplex ช่องสัญญาณ ของระบบ SONET หรือว่า SDH ก็คือใช้ระบบการ multiplex ทางเวลาก็คือ Time Division Multiplexing ครับ ฉะนั้นอันนี้คือรูปแบบ ลำดับชั้นการ multiplex ครับ การ multiplex ก็คือ เป็นการรวมเอาหลาย ๆ ช่องสัญญาณครับเอามารวมกันให้มันสามารถส่งผ่านไปได้นะเพียง สายส่งสัญญาณเพียงเส้นเดียว เราเรียกว่าการ multiplex ก็คือต้นทางเนี่ยจะทำการรวมเอา หลาย ๆ ช่องสัญญาณมารวมกันครับให้มันสามารถส่งผ่านสายสัญญาณได้เพียงแค่เส้นเดียว ครับส่วนด้านรับเราเรียกว่าการ demultiplex ครับก็คือพอถึงด้านรับก็ต้องทำการขยายออกครับ ก็คือทำการขยายช่องสัญญาณออกกลับคืนเหมือนเดิมครับ ทีนี้ถ้าเป็นการ multiplex ครับ ตามมาตรฐานยุโรปแล้วถ้าเป็นโครงข่ายโทรศัพท์พื้นฐานเนี่ย ลำดับการ multiplex ชั้นแรกเราเรียกว่าเป็น E1 ครับ คือ การ multiplex ช่องสัญญาณก็คือรวมเอา 30 ช่องสัญญาณเอาไว้ด้วยกัน เขาเรียกว่าเป็น E1 โดยในแต่ละช่องสัญญาณเนี่ย มันจะมีค่าความเร็ว ในการส่งอยู่ที่ประมาณ 64 กิโลบิตต่อวินาทีครับ ซึ่ง bit rate ของ E1 เนี่ยก็จะเป็นประมาณ การ mux ชั้นแรกเนี่ย1ช่องสัญญาณมัน 64 กิโลบิตต่อวินาที ฉะนั้น 30 ช่องสัญญาณก็อยู่ที่ประมาณ bit rate ของ E1 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.048 เมกะบิตต่อวินาทีครับ จากนั้น อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นลำดับครับอย่างสมมติ ชั้น E1 ครับก็ช่องที่ 1 จนถึงช่องที่ 30 เอามา mux รวมกันครับ โดยแต่ละช่องสัญญาณมันจะมีค่าความเร็วที่ประมาณ 64 กิโลบิตต่อวินาทีต่อช่องสัญญาณ ฉะนั้น E1 เนี่ยก็จะมีอยู่ 30 ช่องสัญญาณ จากนั้นก็มา mux ลำดับชั้นที่ 2 ก็เป็น E2 นะครับ ก็คือ mux ชั้นที่ 2 ก็คือ ด้านออกของ E1 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.048 เมกะบิตต่อ per sec นะครับ จากนั้นพอเป็น E2 ก็คือเอา E1 4 ช่องมารวมกันครับ ก็คือ ในการ mux ชั้นที่2เนี่ยก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 120 ช่องสัญญาณครับ ก็คือเอา E1 เนี่ย4ช่องสัญญาณมา mux อีกรอบหนึ่งครับ จากนั้นความเร็วด้านออกของ E ของ mux ชั้นที่ 2 หรือว่า E2 เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 8.448 เมกะบิต per sec ครับ จากนั้น จาก E2 นะครับ ก็เข้ามาสู่การ mux ชั้นที่ 3 ก็เป็น E3 ครับ ก็คือ E3 multiplexer ก็คือเอา E2 4 ช่องสัญญาณมา mux อีกรอบหนึ่งครับ จากนั้นก็มา mux ด้านออกของ E ชั้นที่ 3 หรือว่า E3 นี่ก็จะเป็นประมาณ 34.368 เมกะบิต per sec ครับ จากนั้นก็เอา E3 เนี่ยมา mux อีกรอบเป็น E4 นะครับ E4 ตรงนี้ก็คือ เอา E3 4 4 4 4 ตัวมา mux อีกรอบหนึ่ง ครับ กับ สุดท้ายความเร็วของลำดับชั้นสุดท้ายก็เป็น E4 ก็อยู่ที่ประมาณ 139.264 เมกะบิต per sec ครับ อันนี้จะเป็นลำดับชั้นการ mux ครับ ของการ multiplex ทางเวลาของมาตรฐานยุโรป อันนี้เป็นมาตรฐานยุโรปนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 4 ลำดับชั้นการ mux นะครับ